ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตหรือศีลาบททั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าหน้าที่เจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมาร ยักษ์สียักษ์สาทั้งหลายเหล่าครุฑทั้งหลายนะ แล้วก็เหล่าบุรพกษัตริย์ทั้งหลายนะในอดีตตั้งแต่อดีตนะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม นะเหล่าข้าราชบริพารนะเหล่าเสนาอำมาตย์ แม่ทัพนายกองนะ ทหารหาญไพร่พลทั้งหลายนะประชาชน ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมานะเหล่าราชวงศ์ทั้งหลาย นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมาด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็เหล่าทหารหาญทั้งหลายนะเหล่า กองทัพของศัตรูทั้งหลายนะที่ตกค้างอยู่ในทุกๆพื้นที่ นะสมรภูมิทุกๆพื้นที่ปะทะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ และ จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยทยทานทั้งหลาย คีลานเภสัชทั้งหลาย อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธะ มหาพุทธะ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะ พระมหาปัจเจกพุทธะ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเถิด และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โสโสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ลบหลู่ดูหมิ่น กดขี่ข่มเหง ล้อเล่นล้อเลียน ประมาทปรามาส เคยจาบจ้วงล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทา เคยสัมผัสสัมพันธ์ ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อคุณธรรม ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย ต่อพระศาสนา ต่อวัดวาศาสนา ต่อรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมี ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี ในทุกๆภาคส่วน หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย การทำลายวัดวาศาสนา ทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง องค์มหาบารมี พระสงฆ์นักบวช ผู้โปรดสัตว์ อริยสงฆ์อริยเจ้า ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นักบวชนักพรต ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย ออกจากวัดวาศาสนา กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมี ไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย์ พระจักรพรรดิ พระราชวงศ์ องค์คุรุมหาคุรุทั้งหลาย ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม การก่อสงคราม แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน การก่อให้เกิดความแตกแยก แตกสามัคคี การแบ่งแยกการปกครอง การต่อต้าน การขัดขวาง การรวบรวมแผ่นดิน แว่นแคว้นดินแดน รวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมือง การปลุกปั่นยุยง ให้ต่อต้าน ให้แยกตัว ออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรด ในรูปแบบพระมหากษัตริย์ หรือพระจักรพรรดิ ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม จะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ในทุกลักษณะกรรม ทุกประเภทกรรม ทุกกรณีกรรม ในความขัดแย้ง ในความปฏิเสธปฏิฆะ การต่อสู้ การรบราฆ่าฟัน เข่นฆ่าประหัตประหาร ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี และลูกหลานบริวาร แห่งองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยกระทำในการรบราฆ่าฟัน การทำสงคราม การต่อสู้แย่งชิง กรรมที่เคยล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้น กระทำทรมาน ต่อประชาชนท้องถิ่น ชนเผ่าต่างๆ ฝ่ายตรงข้าม การเบียดเบียนทรัพยากร ของแผ่นดินอื่น การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่ไสส่ง ความบาดหมางขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง การปิดล้อม การไล่ต้อน การเข่นฆ่าประหัตประหาร การลอบฆ่าลอบทำลาย หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย ทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธ หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค โรคระบาด หรือยาพิษ ในการเข็นฆ่าผู้คน ปศุสัตว์ หรือพืชอาหาร ในการทำสงคราม การทำลายข้าศึกศัตรู หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย กรรมที่เคยกักขังจองจำ <coughs> ล่ามโซ่ตีตวน การผูกมัดพันธนาการ การตอกตรึง กระทำทรมาน โดยการใช้ศาสตราวุธ ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน แล่เนื้อเถือหนัง ตัดอวัยวะ โบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟ การใช้ยาพิษสารพิษ สัตว์มีพิษ น้ำกรดน้ำด่าง น้ำเดือด ควันไฟควันพิษ การถ่วงน้ำ หรือทำให้จมน้ำ การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก การปล้นฆ่า การปล่อยให้อดอยาก ขาดแคลนอาหาร หิวโหยจนตาย การกักขังเอาเป็นทาสใช้งาน ด้วยความทุกข์ทรมาน การกระทำชำเรา ประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนข้าศึก การลงโทษ การเค้นความลับ ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต นักโทษเชลยศึก ข้าทาสบริวาร ชนเผ่าต่างๆ หรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม หรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆ การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช พลังอภิญญา คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ในการกลั่นแกล้งรังแก การทำทรมาน อันก่อให้เกิดบาดแผล ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การกัดกินต่อร่างกาย จนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ พระสงฆ์นักบวช ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์ หรือที่ใช้กรรม ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ไม่ว่าจะกระทำเอง ถูกสั่งให้กระทำ หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที กรรมที่เคยฉวยโอกาส ฉ้อฉลคดโกง สร้างสถานการณ์ สร้างความโกลาหลวุ่นวาย ชักศึกเข้าบ้าน ทรยศหักหลัง ต่อคนหมู่มาก โกหกหลอกลวง ทุจริตเบียดบัง ต่อสาธารณชน ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ท่ามกลางวิกฤต ในการหาอยู่หากิน เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ หรือกลบเกลื่อนความผิดตน ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย การค้ากำไรจนเกินสมควร สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ของตนและพวกพ้อง ซ้ำเติมสถานการณ์ เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน บนความทุกข์ยาก บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน บนความหวาดกลัวหวาดผวา บนความคับแค้นใจ ของผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ สวมรอยเอาหน้า จากการให้การเสียสละ การเกื้อกูล การช่วยเหลือต่อส่วนรวม ของผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง เอารัดเอาเปรียบ การเบียดเบียน การรีดนาทาเร้น การสร้างความเดือดร้อน ต่อข้าทาสบริวาร ต่อสาธารณชน คนหมู่มากทั้งหลาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม การเสี้ยมความคิด การล้างสมอง การปลุกปั่นยุยง การให้ร้าย การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง กระทบกระทั่ง เข่นฆ่าประหัตประหาร ห้ำหั่นทำลายกัน จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี การเมืองการปกครองก็ดี ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดี ความแค้นส่วนตนก็ดี จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี การใช้กฎหมายบ้านเมือง การใช้ตำแหน่ง อำนาจหน้าที่ ในทางมิชอบ ในการเบียดเบียน การปราบปราม กดขี่ข่มเหง สร้างความได้เปรียบ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง กับการก่อสงครามกลางเมือง การจลาจลทั้งหลาย ในทุกแว่นแคว้นดินแดน กรรมที่เคยทำแท้ง ตัดชีวิตผู้อื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทุกลักษณะกรรม <coughs> ทุกกรณีกรรม ทั้งที่เจตนา หรือไม่ก็ตาม กรรมที่เคยเบียดเบียน ต่อผืนแผ่นดิน ต่อธรรมชาติ ต่อสิงสาราสัตว์ มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร จากธรรมชาติ อย่างเกินสมควร เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน เพื่อสนองความทะยานอยาก ความโลภ หมกมุ่นสารวน กับความเป็นความอยู่ ของตนและพวกพ้อง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ ให้อโหสิกรรม แก่ลูกหนี้กรรม หรือคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยกระทำกรรม กับข้าพเจ้าเอาไว้ อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในประเทศชาติบ้านเมือง ในแผ่นดิน ในแว่นแคว้นดินแดน ในลาภสักการะ ในคตินิยม ในอุดมการณ์ ในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่
ภาระหน้าที่
ในยศถาบรรดาศักดิ์
บรรดาศักดิ์
ทิฏฐิมานะแห่งตน
แห่งตน
ความยิ่งใหญ่ของตน
ของตน
คำปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำสาปแช่งทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง
ความยึดติด
ความยึดติด
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ในเกียรติยศศักดิ์ศรี
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตน
ต่างแห่งตน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ในพระศาสนา
ศาสนา
ในพระสัจธรรม
สัจธรรม
ในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
บารมี
ผู้โปรดสัตว์
โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อาจารย์ทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ถอน
ความอหังการ
ความอหังการ
ความลำพองทั้งหลาย
ของทั้งหลาย
ความเคียดแค้นชิงชัง
ชิงชัง
ความอาฆาตพยาบาท
พยาบาท
การจองเวรจองกรรม
จองกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
สิ้น
ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่กับทุกๆฝ่าย
ที่ทำให้ต้องมาตกติดค้าง
ทำให้ต้องมาติดค้าง
ในพื้นที่สงคราม
ที่สงคราม
พื้นที่สู้รบ
ที่สู้รบ
พื้นที่โรคระบาด
ที่โรคระบาด
พื้นที่ขัดแย้ง
ขัดแย้ง
หรือต้องมารับผลของกรรม
ของกรรม
ผลของความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ไม่จบไม่สิ้น
จบไม่สิ้น
ขอส่งคืน
ส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ขอประกาศชดใช้
ประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
กรรม
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ธน
ด้วยที่วาสนาบารมี
วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
บารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
การบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
สังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
มาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
การเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
สว่างสวาย
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
เด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลเทอญ
อโหสิ อโหสิ อโหสิ